At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
วันนี้เราขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวเขาใหญ่กันค่ะ
And I
เป็นการนั่งรถระยะทางไกลของเราครั้งแรกเลย ผู้ร่วมทริปของเรา พี่นนท์ skill การขับรถจากบ้านไปที่ทำงานและจ่ายตลาด พี่โตผู้คร่ำหวอดในเรื่องของยานยนต์ มาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางในการเที่ยวครั้งนี้ด้วยค่ะ ส่วนเรานั่งซ้อนเป็นภาระของเขาไม่ได้ช่วยอะไร มีเสียวหลังแวบๆบ้าง แต่ก็สนุกดีค่ะ เราออกเดินทางจากกรุงเทพประมาณ แปดโมงกว่าค่ะ แวะทานข้าวทานกาแฟค่ะ ขับเรื่อยๆ ไม่ได้เร่งรีบ วิ่งเส้นนครนายกขึ้นทางด่านปราจีน มาถึงเขาใหญ่ก็ราวๆเกือบเที่ยงได้ค่ะ ช่วงที่มาเป็นเดือนธันวาคมค่ะ อากาศเย็นๆ ขับรถสบายมากเลยค่ะ วันนี้เราพักที่อุทยานห้องพักราคาไม่ถึงหกร้อย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ที่นี่ยังมีอีกหลายกิจกรรมที่ให้เลือกทำ อย่างเช่น เส้นทางศึกษาธรรมชาติต่างๆ ชมน้ำตก จุดชมวิว เขาเขียว ผาเดียวดาย หรือถ้าเป็นช่วงกลางคืนก็จะมีกิจกรรมส่องสัตว์ เรียกได้ว่าเป็นการเที่ยวที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ จุดนี้ที่เห็นนะคะจะเป็นอ่างเก็บน้ำสายสอน เป็นสถานที่ถ่ายรูปที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากๆเลย สำหรับที่พักของเราค่ะ ก็อยู่ตรงข้ามกับอ่างเก็บน้ำตรงนี้ค่ะ อยู่เยื้องๆกัน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นที่พักที่เราจองไว้นะคะ แต่ว่าเขาจะให้กุญแจตอนประมาณบ่ายโมง เดี๋ยวเราขับรถมาดูตรงนี้ก่อน เพราะว่าเวลาค่อนข้างเหลือ ส่วนที่จะไปรับกุญแจจะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยว อีกสักพักจะพาเพื่อนๆไปนะคะ ถึงเขาใหญ่แล้วค่ะ คุณนนท์เข้าไปติดต่อรับกุญแจที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ
เออโตขอให้กุญแจบ่ายโมงว่ะโตก็นั่งเล่น
เข้ามาด้านในนะคะ มีคาเฟ่ ร้านกาแฟ วิวสวยเลยค่ะ
เข้าไปแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเราทานมื้อเที่ยงที่นี่เลยค่ะ รสชาติอาหารใช้ได้ หลังจากทานเสร็จเดี๋ยวเราจะไปดูห้องพักกันนะคะ เข้าไปดูในบ้านกันค่ะ
เห็นไหมนอนได้เนาะ
จำราคาไม่ได้ รู้สึกจะประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ หรือ ห้าร้อยหกสิบ เนี่ยแหละค่ะ จองผ่านทางเว็บไซต์ของกรมอุทยานนะคะ ก็เข้ามามีเตียง สามฟุตครึ่งค่ะ สองเตียง สะอาดสะอ้านอยู่ค่ะ มีปลั๊กให้
แล้วนี่กาเนี่ย
น้ำกา มีแก้วกาแฟมีกาแฟไหม ไม่มีค่ะ มีแก้วให้ ไปห้องน้ำนะคะ อันนี้ คืนกุญแจระเบียบข้อปฏิบัติ โอเค ห้องน้ำค่ะ
เฮ้ยโตไปไปขับไปไหนก่อนไหนไม่ได้ใส่หมวกด้วยว่ะเมื่อกี้เราโดน ใส่หมวกไหมครับพี่
มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย เลิศ โอเคค่ะ นอนดูธรรมชาติชิวๆสายแว้น ขับมาจากกรุงเทพ สองคัน สองบ้าน
แต่ตก ไม่รู้ว่า เรา เราคิดว่า สำหรับตาเอา
นั่งพักกันจนหายเมื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อกันค่ะ จะออกไปที่เขาเขียว ผาเดียวดาย ไปจุดกางเต็นท์ลำตะคอง แล้วก็มาที่อ่างเก็บน้ำสายสอนค่ะ นำไปก่อนนำไปเลย
ดูมั่งเปล่าวะ
ดู
ไปดูอันไหน
ดูแป๊บเดียว ดูท่องเที่ยวไอ้นั่น
ปีล็อกเหรอ
ไม่ใช่ปีล็อกเลย ปีระเบิด
น่าจะมีไม้อันยาว เท่าไหร่นนท์ เดี๋ยวออกจากผา ไม่ใช่สิ เดี๋ยวออกจากเขาเขียวนะคะ จะไปผาเดียวดายต่อค่ะ วันนี้เรามา เราเป็นสายแว้น
ท่านเทพ รอบนี้ขอยอดปังๆด้วยเถิด สาธุ
ทางเข้าผาเดียวดายค่ะ
เออขาเดียวดายครับ
ไอ้ที่ผาที่
เดินไปกี่กิโลอ่ะ
หน่อยยืดหน่อยนะ
ผมดำ ลูกเรายังเดินได้เลยนิชา
ลงไปไกลป่ะ
ไม่ครับ
เดี๋ยวฟ้า
ประมาณโลนึง แต่ว่าเดินไม่เหนื่อยนะมัน นี่หรือจะขึ้นทางนั้นเลยก็ได้นะ
ถึงเลยเหรอ
เห็นไหม
ก็ระยะทาง สี่ร้อยสี่สิบหก เมตร ตีซะห้าร้อย เมตรค่ะ ไปกลับ หนึ่ง กิโล
ไม่ไม่
จำไม่ได้เคยเดินมานานแล้วค่ะ ไป ทางเดินก็ไม่ยากค่ะ แต่ระวังนิดนึง บางช่วงจะสูง
มันจะเป็นผา
ก็เป็นหน้าผาแบบสวยๆอะค่ะ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ก็ ก็ ก็สวยนะ ไหนๆมาแล้วก็เข้าไปดูหน่อย
น้ำเดินไหวเปล่าอ่ะ
เดินได้
ที่แต่ก่อนยังไม่มีเลย
มีมีมานานแล้วนะ
นานแล้ว รถกูอยู่
แต่แต่ก่อนอะทางมันไม่ได้ทำแบบนี้ก็ทุกวันนี้มันทำมันเดินง่าย แต่ก่อนมันไม่ได้มีไม้มาวาง มาตอนแรก
ประมาณนี้นะคะ เดินไปเกือบห้าร้อยเมตร เดี๋ยวไปเจอที่หน้าผาเลย
ๆปีหน้าจะ ลงมานั่งพักก่อนพ่อ
มาทรมานหรือเปล่าเนี่ย
มาลงมาท่าเลย นั่งพักก่อน
ไกลเหมือนกันอยู่ว่ะ
Not building, no road. Just, yeah, no road. Just only the ranger walk path
จริงๆ
to checking the sometimes sometimes we have like the uh, illegal logging.
เดี๋ยวว่ามีแล้วกินกาแฟ อร่อยครับ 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 อร่อย
เสร็จจากลำตะคองค่ะ เราก็ขับรถย้อนมาทางที่พักค่ะ จะผ่านอ่างเก็บน้ำสายสอน ช่วงเย็นๆก็บรรยากาศดีค่ะ เราก็เลยแวะถ่ายรูปกันสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วค่อยเข้าที่พักค่ะ
ขึ้นมาเลย
เดี๋ยวพ่นใส่หน้า
น่ารักนะ เออกล้อง
จุดนี้คือหน้าห้องพักของเราค่ะ เรานั่งเล่นกันอยู่หน้าห้องสักพักใหญ่ๆค่ะ ก็มีน้องเม่นออกมาโชว์ตัวให้เราเห็นถึงที่เลย
ไปจับดิ แต่มันหันหลังแล้วจับได้
ไม่เอา ทำไมมาตัวเดียว
Hello.
อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้เราจะออกกันเช้าหน่อยค่ะ เพราะว่าขับรถกลับกรุงเทพเช้าๆ อากาศจะได้ไม่ร้อนมากค่ะ เดี๋ยวเราจะวิ่งลงทางเส้นปากช่องนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอากุญแจไปคืนเจ้าหน้าที่ที่จุดบริการนักท่องเที่ยวก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะแวะทานข้าวก่อนกลับด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ หนองผักชี ใช้เวลาเดินครึ่งชั่วโมงค่ะ ระยะทาง เจ็ดร้อย เมตร เดี๋ยวไปดูกันข้างในมีอะไรน้ำก็ไม่เคยเดินเหมือนกัน ตรงนี้นะคะ ผู้นำของเราปวดท้องค่ะ ไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ สุดท้ายก็ต้องกลับค่ะ ด้านในนี้ก็จะมีทุ่งหญ้าเป็นทางเดินที่สวยค่ะ มีแหล่งน้ำมีหอคอย ที่เราสามารถขึ้นไปทางด้านบนแล้วก็มองลงมาเห็นพวกสัตว์ป่าออกมาหากินค่ะ ออกก็ได้ ไม่ไปก็ได้ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวค่ะ แล้วยังสามารถมองเห็นนกเงือกได้ด้วย เราต้องใช้เส้นทางลงเขาใหญ่ทางปากช่องนะคะ ถึงจะผ่านตรงนี้ค่ะ ยืนดูอยู่พักใหญ่เลยค่ะ สุดท้ายก็มีโอกาสได้เห็นน้องเขาด้วย ถึงจะมองจากระยะไกลเราก็ยังรู้สึกโอเค คุ้มค่ากับการที่ได้ยืนรอน้องเขา เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ